หกจี
เร็วกว่านั้นเลยแม่
หกจี แล้วคูณ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันเกิดแค่ว่า ช่วงท้ายรายการมันเป็น <laughs> เป็นช่วงที่เราอ่ะคุยแล้วเราตกลงกันแล้ว
เออเออเออ
อ๋อ
ว่ามันจะต้องสิ้นสุดกันแล้วแล้ว
เออ
อ๋ออ๋อ
ทางนั้นก็ say yes
เออ
เออ
แล้วหนูก็เลยโพล่งออกมา
ปะโถ
เขาไม่ไม่เขา
แล้วเขาจะคุยเรื่องอื่นไง
ไม่ไม่ไม่ใช่คำว่าตกลงเขาทะเลาะกันทางไลน์
อ๋อเรื่องของเรื่อง
เขาทะเลาะกันทางไลน์หน้าเขาก็แบบอืมอืมอืมเราเขาเข้าใจแล้วหน้าเขาแต่เราก็คิดว่าเขาคุยเรื่องงาน
แรง เออเออ เออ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 
เราไม่คิดว่าคุยเขาคุยอะไรเขาก็คุย
เออ
เออเออ
สงสัยมันรับงานอยู่อะแล้วว่างานมันคงจะต้องมีปัญหา
เออ อาจจะไม่ลงตัวอาจจะต้องสลับคิว
แล้วก็ แล้วพอทางนู้นบอกว่าโอเคครับนี่ขึ้นเลย
ก็คุย
แล้วเราจะอ่านข่าวอะไรจริงๆแล้วอะ
เราจะอ่านข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือมันมีข่าวเบนซ์เลสซิ่งใช่ไหมกับกับน้องเลสซิ่งเขาเขาวิดีโอคอลหากัน
เออ ใช่
เออ
เราก็เลยถามว่าเอ้าแพทเนี่ยข่าวแพทคุณแพทณปภาค่ะคุณไม่รู้เหรอ
โสดค่ะ
เออนั่นแหละ ข่าวล่วงเลยอ่ะ
แม่หนูก็เป็นหนูเป็นยังไงหนู
เข้าใจ
รวดเร็วก็ก็ก็เรา
เออแกเป็นคนบูบูแกเป็นคนวู่วามเราต้องรู้จัก
คือ หนู วามอ่ะแม่หนูวาม
เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะคุณผู้ชมไอ้เจ้านี่
ห้าปีหกปี มีภาพเก่าด้วยเดี๋ยวแล้วดูเดี๋ยวดูหน้าดูหน้าจานนะเดี๋ยวดูหน้าจานนะอีกอ่ะ
เออให้เลยเออ อะไรอ้าว
เออไม่รู้เรื่องเหรอ
เอางี้สรุปให้เลย
อ้าว
เออ
เออ
โสด แล้วเดี๋ยวดูตัดไปหน้าจานอ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะอ่านเรื่องนี้
ไม่ต้องอ่านเลยให้ไปตามกันต่อแม่อาจารย์ทั้งคู่คืออันนั้นเก่า
อันนั้นเก่าเอานี้สดล่าสุดล่าสุด
ช็อกไปเลย
โสด
สำแค่
ปวด
อาจารย์กุมหัว
นี้เนาะ
อาจารย์มือกุมหัวอย่างนี้ไม่ได้เกิดจากแพท
เรื่องดราม่า
เอออ่ะอ่ะ
เกิดจากคอมเมนต์ซึ่งไม่น่ารัก
เออ อืม
คืออาจารย์เอามือกุมหัวอย่างนี้
อืม
เรื่องราวก็คือตีกันอยู่ในไลน์ในไลน์หนูก็ตี
ค่ะ ค่ะ อืม
มันช่วงนี้มันก็
กัน คือ
จิตใจบางอ่ะใจบางช่วงนี้ใจบางเพราะว่ามีคอมเมนต์หลายแบบ
จิตใจมันตอนนี้จิตใจบางอยู่แล้ว อาพูดถูกมากมันหลายแบบแล้ว
อืม
อืม
ก็ตีกันว่า หนูว่าตีกับเขาเรื่องว่าเขาแหละ
อืม
เป็นคนเอารถทัวร์มาจอดหน้าบ้านหนู
เออเออเข้าใจ
อืมงานเข้าเราซะเปล่าๆแต่จริงๆเขาเป็นที่เอ็นดูของคน
แล้วเข้าใจป่ะ เออ เขาไปเนี่ย
เขาเป็นที่เอ็นดู
ใช่
<laughs> ก็เลยแบบว่า
หนูก็ไปตีกับเขาเนาะหนูก็ไปตีบอกว่าอย่างเงี้ย
ไม่บางทีเออเราอันนี้เรามองในเรื่องมุมคือเวลาลูกทะเลาะกันนะนะเวลาลูกโมโหลูกต้องใจเย็นๆนิดนึง
เออ หนูต้องนับหนึ่งถึงร้อยอะ
หนูต้องอย่า
เออหนูต้องนับ
แม่
วู่วาม
หนึ่งร้อยแล้วก็หนูต้องคุยกันจริงๆหนูต้องคุยกันไม่ใช่ทะเลาะกัน
ก็หนูคุยแล้วอะเขาบอกโอเคครับป้า
ก็มันโมโหอยู่ไงต่างคนต่าง
เขาตอบตกลงอะ
แล้วถ้าเขาตอบอย่างเงี้ยต่อไปหนูแนะนำเขาได้
หนูแนะนำแล้ว
เออหนูแนะนำเขาว่า
ว่าถ้าไม่มั่นใจอย่าได้โอเคครับขึ้นมาเชียวนะเอาไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ หนูต้องแนะนำเขาบอกว่าเอ้ยแบบว่าเนี่ยถ้าต่อไปหนูหนูหนูทะเลาะกันน่ะเรื่องที่ว่าเขามาเช็คโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่มันหนักกว่านั้นแม่คือหนูอะ
อืม
คือเขาพูดเล่นจนกลายเป็นว่ารถทัวร์มาลงหน้าบ้านหนู
อืม ก็บางทีเขาพูดเล่นน่ะถ้าหนูไม่ชอบแบบนั้นหนูก็แนะนำเขาได้หนูแนะนำเขาได้ว่าเออพี่บางทีบางการพูดเล่นน่ะ
แนะนำ ก็หนูแนะนำไปแล้วมันตอบโอเคครับอ่ะ
ไม่
แม่หนูก็โพงออกมา
<laughs> มันโมโหต่างคนต่างโมโหไง
มันต่างว่าแต่โมโหอะ
อืม
แล้วพอแบบเนี่ย ปล่อยให้โสดอยู่ หกเจ็ด ชั่วโมงเอง
อืม
เออ
ไปบนอีกล่าสุด
เออ
ไปบนขอกุมารขอเจ้าที่
ว่า
ขอให้คุณแพทณปภาอภัยให้ผมด้วย <laughs> แม่หนูน่ะเหนื่อยนะ
เออ
แต่แต่หนูรู้ว่าแม่เหนื่อยกว่าหนูเยอะ
ไม่ไม่แม่ไม่ได้เหนื่อยแม่ไม่ได้แม่แค่จะบอกว่าจริง ๆ เรื่องราวสองคนเนี่ยคนเชียร์ก็เยอะ
ใช
นึกออกไห่มเพราะฉะนั้นเราอ่ะ
ที่เอ็นดูอะ
ไม่มีใครอ่ะมารู้เรื่องบ้านเราดีเท่ากับเราหรอก
เท่ากับเรา
เพราะว่าบางทีเขาเห็นแต่เฉพาะเนี่ยแค่เนี้ยแค่ไลฟ์
เวลาเปิดกล้อง
ใช่ค่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเราสองคนตกลงกันยังไงคุยกันยัง่ไง
อ่า ใช
อืม
สถานภาพเราเป็นยังไงเราผ่านอะไรกันมาแค่ไหนนึกออกไหมลูกเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริง
อืม อืม
ๆ แล้วอันนี้เราก็ต้องฝากไปถึงแบบว่าทางโซเชียลสังคมด้วย
กองเชียร์กองเชียร์
ใช่ใช่บางทีเรา
กองเชียร์
อย่าไปอินเยอะเราไม่ได้รู้เรื่องของเขามากอืมอย่าไปอิน
อินอิน
ใช่
เยอะ
จริงแม่อันนี้เลย คือคนส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์คือ
อืมอืม
บ่ได้รู้เรื่องอะไรอะไรอย่าง
ใช่
ไม่
เงี้ย
อืม
มันก็เหมือน
อืม
กับที่บ้านเราเหมือนกันไง
ไม่จริงตอนฉันอยู่กับเขาฉันไม่ขี้อ้อน
พี่ก็บอกว่าตอนอยู่กันสองคนพี่แพทก็อ้อน
คือตอนเนี้ยคนจะมองว่าแพทอะเอะอะอะไรก็
ดุร้าย
เออดุร้ายใส่พีแต่จะบอกให้ว่า
อำมหิต
คนเรามันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
ถ้ามันอยู่ด้วยกันได้ใช่มันชอบแบบนั้น
อ๋อ
ความหมายของพี่พี่เขาชอบแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงที่
นะ ไม่ชอบผู้หญิงอ่อนหวาน
เออ
แต่เขาก็บอกว่าเยนี่เขาก็อ้อนนะพี่เขาก็บอกว่าเวลาอยู่กันสองคน
เออ
บ้าง ไม่งั้นมันจะมันจะเป็นเบาหวานกันไปเปล่าๆแม่ถ้ามันจะหวานกันทั้งคู่อ่ะ
เออมันจะ อืม
คนนี้เขาเป็นคนแบบว่าเสียฟอร์มไม่ได้ใช่
โทงโทงเออ ท่าเยอะ
ท่าเยอะเสียฟอร์มไม่ได้
แต่จริงๆแล้ว
ทำไมเรา
แต่บางทีคนอื่นมันไม่รู้ไง
ใจดีนะ
เข้าใจป่ะเราก็เข้าใจว่าเออโซเชียลเขาไม่รู้ใช
ปากร้ายใจดี
ยาย่เนี่ยทำเป็นโหด
อืม
แบบทำกำแพงแต่จริงๆแล้วข้างในอ่อนมาก
ปากร้ายอย่างเงี้ยแปะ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 อย่างเงี้ยโอ้โหเมื่อวานหน้าโมโห แต่ตาสั่นเลยนะสั่น
เออ
อย่ามาเธออย่ามาพูด
นน้ำตากลิ้งเลยอ่ะเห็นแล้วใจเสียเลยอ่ะ
แม่ก็แม่นี่แบบอ่ะพูดจะพูดคำมันก็งับ จะพูดคำมันก็งับฉันนะพูดไม่ทันมันจริง ๆ เนี่ยความเป็นแม่นะพูดไม่ทันมันจริงๆเมื่อวานเนี่ยมันใส่ใหญ่เลยอ่ะ
อืม
นั่นแหละ ความเป็นแพทนั่นแหละแม่
ค่ะ
เออ นั่นแหละ
นี่ขนาดเบาลงแล้วนะ
อืมอืมอืม
อืม ต้องก็ต้องแบบขอบคุณในความรักทุกกำลังใจ
ใช่
อู้แต่
นะ
ใช่ใช่
เมื่อวาน
ไม่
ใช่
กำลังใจแบบ
ว่าจะคอมเมนต์ด้านไหนเอาจริงเขารักทั้งสองฝั่ง
จริง
แสดงว่าเขาติดตามเราอยู่อะไรก็
เออ จริง
มองในมุมดีๆ
พี่พี่แพทก็เออใช้ชื่นใจ
โอ้ยชื่นใจ ชื่นใจ
ชื่น